ตำนานของพระธาตุพนมกับนาคราช กล่าวกันว่าพระธาตุพนมที่วัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอธาตุพนมในปัจจุบันนั้นถูกก่อสร้างขึ้นมาเป็นเวลานานกว่า 2,500 ปีมาแล้ว โดยสร้างขึ้นเมื่อสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เมื่อประมาณปีพ.ศ. 8 ซึ่งมีท้าวพญา5องค์เป็นประธานในการก่อสร้างได้แก่ 1. พญาจุลมณีพรหมทัตผู้ครองแคว้นจุลมณีเป็นผู้ก่อตั้งด้านตะวันออก 2. พระยาอินทปัตนครผู้ครองเมืองอินทปัตหรือแคว้นกัมพูชาโบราณเป็นผู้ก่อตั้งด้านใต้ 3. พระยาคำแดงแห่งเมืองหนองหานน้อย 4. พระยานันทเสนผู้ครองเมืองศรีโคตบูรณ์เป็นผู้ก่อตั้งด้านเหนือ 5. พระยาสุวรรณพิงคารผู้ครองเมืองหนองหานหลวง หรือจังหวัดสกลนครในปัจจุบัน วัตถุประสงค์ของการสร้างพระธาตุพนมนั้นคือเพื่อบรรจุพระอุลังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าซึ่งพระมหากัสสปะได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียโดยในชั้นแรกพระธาตุพนมถูกสร้างขึ้นในลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีความกว้างด้านละ2 วาสูง2 วาซึ่งข้างในเป็นโพรงมีประตูปิดทั้ง4ด้านต่อมาจึงได้มีการสร้างเพิ่มเติมมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยมและได้รับการบูรณะซ่อมแซมเรื่อยมาตามกาลเวลาจนกระทั่งเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปี 2518 เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันและมีพายุกันโชกอย่างรุนแรงทำให้พระธาตุพังทลายลงมาทั้งองค์จึงต้องมีการบูรณะขึ้นใหม่และเสร็จสิ้นในปี 2522 และอยู่มาจนถึงปัจจุบันด้วยความที่เชื่อว่าเมื่อพระอุลังคธาตุเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสูงค่ายิ่งจึงจะต้องมีเทวดาผู้วิเศษมารักษา และนั่นจึงเป็นหน้าที่ของพญานาคโดยได้รับคำสั่งจากพระอินทร์และพญานาคอยู่ใกล้กับโลกมนุษย์มากที่สุดเรื่องราวของพญานาคที่อารักขาพระธาตุพนมที่เป็นเรื่องฮือฮามากที่สุดเกิดขึ้นในสมัยท่านพ่อแก้วอุทุมมาลาในสมัยนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสโดยเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นในเวลาตี 2ขึ้น5ค่ำเดือน 11 ปี 2500 กล่าวคือในคืนนั้นเกิดฝนตกหนักนายใกล้หวดแซ่ตั้งออกมารองน้ำฝนที่หน้าบ้านทันใดนั้นก็ได้เห็นแสงประหลาดขนาดใหญ่และมีสีต่างๆมากถึง7สีมาทางทิศเหนือพุ่งมาถึงประตูวัดมหาธาตุจึงหายไปและไม่ได้เพียงแค่ตนเท่านั้นภรรยาของนายใกล้หวดก็ได้เห็นแสงดังกล่าวเช่นกันเหตุการณ์ดังกล่าวได้แพร่สะพัดออกไปในชุมชนอย่างรวดเร็วต่อมาอีก2วันหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ให้สามเณรทรัพย์นั่งทางในดูเหตุการณ์ว่าคืออะไรก็ปรากฏในนิมิตว่าได้พบกับพญานาคราชทั้ง7ซึ่งจำแลงแปลงองค์เป็นชายนุ่งอาภรณ์สีขาวมายืนอยู่บริเวณลานพระธาตุพนมทันใดนั้นพระยานาคราชผู้เป็นหัวหน้าก็ได้ถามสามเณรทรัพย์ว่าพ่อเณรมีธุระอันใดสามเณรทรัพย์ไม่ได้ตอบเพราะเกิดอาการตกใจกลัวและได้หันหลังตั้งใจกลับกุฏิทันใดนั้นพญานาคราชผู้เป็นหัวหน้าก็พูดขึ้นอีกว่ากระผมขอไปด้วยอยากไปสนทนากับท่านเจ้าคุณพลันใดนั้นร่างของสามเณรทรัพย์ที่ประทับร่างทรงก็ได้หมดสติฟูบลงแต่ช่วงเวลาเพียงไม่กี่อึดใจร่างสามเณรก็กลับมาเป็นปกติเช่นเดิม มีเพียงบางสิ่งเท่านั้นที่เกิดการเปลี่ยนแปลงคืออาการยกมือขึ้นกราบแล้วกล่าวคำนมัสการด้วยเสียงอันสูงของชายวัยกลางคนแต่ดังมาจากปากของสามเณรทรัพย์ว่านมัสการท่านเจ้าคุณพวกหม่อมฉันมาที่นี่2 คืนแล้วหลวงพ่อสงสัยและแปลกใจจึงถามไปว่าท่านเป็นใครมาจากไหนสิ้นเสียงคำถามนั้นก็มีเสียงคำตอบจากร่างสามเณรทรัพย์อีกว่าหม่อมฉันคือพระยานาคมีชื่อว่าพระยาสัตโธนาคราชมาจากสะอโนดาตกับพญานาคบริวารทั้ง6คือพญาศิลวุฒนาโคพระยาหิลิวุฒนาโคพระยาโอตปะวุฒินาโค พระยาพาหุสัจจะวุฒินาโค พระยาจาคะวุฒินาโคพระยาปัญญาเตชะวุฒินาโค พวกหม่อมฉันได้รับเทวบัญชาจากพระอินทร์ให้มาเฝ้าอารักขาพระอุรังคธาตุแทนที่เทวดาชุดก่อนที่ประพฤติไม่เหมาะสม เพราะได้กินอามิสินบนและเครื่องเซ่นบวงสรวงของชาวบ้าน ส่วนพวกหม่อมฉันไม่ต้องการนอกจากการขอเพียงน้ำเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และจะอยู่เฝ้าไปจนกว่าจะสิ้นศาสนายุกาลของพระสมณโคดมพุทธเจ้า 5,000 ปี ตอนแรกหลวงพ่อเจ้าอาวาสยังไม่ปักเชื่อแต่อย่างใด แต่ต่อมาพระยานาคราชก็ได้มาประทับร่างทรงบ่อยครั้ง และได้ทำนายทายทักบอกเล่าเหตุการณ์ล่วงหน้าต่างๆได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ จนหลายๆฝ่ายเริ่มมีความเชื่อตรงกันว่าเป็นเรื่องจริง และเมื่อได้สนทนากันผ่านทางร่างทรง หลวงพ่อก็ได้ซักถามเรื่องราวต่างๆ จนพญานาคราชบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระธาตุพนมอย่างหมดเปลือกว่า หลังจากที่ท้าวพญาทั้งห้าได้สร้างพระธาตุเสร็จก็ได้เดินทางกลับบ้านเมืองของตนแล้ว พระมหากัสสปะพร้อมกับพระอรหันต์500 รูปได้กลับชมพูทวีปด้วยอธิษฐานจิตวิญญาณ พระอินทร์ได้มีเทวบัญชาให้เทวดาจำนวน 4,006 องค์ และพระมเหสักเมืองอีก 3 องค์ รวมเป็น 4,009 องค์ เฝ้าอารักขาพระธาตุแต่เทวดาเหล่านั้นประพฤติไม่เหมาะสม พระอินทร์จึงมีเทวบัญชาให้พวกหม่อมฉันทำหน้าที่แทน โดยพวกหม่อมฉันได้ไล่เทวดาชุดก่อนไปแล้ว จึงมาสถิตอยู่ในทรัพย์วิมานอันบังเกิดขึ้นด้วยบุญเนรมิตอยู่ใต้องค์พระธาตุหรือเรียกอีกกันอย่างหนึ่งว่าเมืองบาดาล โดยหม่อมฉันทำการอารักขาด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือพญาศรีวุฒินาโค และพญาหิริวุฒินาโค อารักขาด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้พญาโอตปะวุฒินาโค และพญาพาหูสัจจะวุฒินาโค อารักขาด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้พระยาจาคะวุฒินาโค และพญาปัญญาเตชะวุฒินาโค อารักขาด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนืออันหนึ่ง นอกจากจะมีหน้าที่อารักขาพระธาตุแล้วพญานาคราชทั้งหลายยังมีเมตตาจิตคืออนุเคราะห์ประทับร่างทรงช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนนั้นและชุมชนใกล้เคียงอีกด้วย และนี่คือตำนานของพระธาตุพนมกับนาคราช ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ